กินกินสิเกี๊ยว เกี๊ยวทำเวลาต้องทำเวลาด้วย เกมไงเหมือนตอนเล่นวันเด็กอะเกมกินเออเป็นอะไรจะเอาอีกเอาร้อนๆใช่ไหมมันเย็นไปใช่ป่ะเป็นอะไร ก็อยากกินไงไม่ลองละลองสิ ลองสิ
นายนายทำเป็นรูปหัวใจได้ไหม
สวัสดีครับพวกเราละเมอครับนะ
วันนี้ฮะเราอยู่ที่งานมรดกโลก
ว่าวันนี้เราจะมาจับคู่สาวสวยหนุ่มหล่อกันที่งานอยุธยา
แต่หนุ่มหล่อมีแล้ว
เออ มีแล้วเป็นหนุ่มปริศนาแต่ตอนนี้เราเหลือแค่หาสาวอย่างเดียวเรามีงบให้ หนึ่งพัน บาท
อ่า
เขาต้องอยู่กับชายปริศนานี้
เขาหน้าตาเป็นไงหล่อเหลา
หล่อมาก
เป็นเน็ตไอดอลได้แต่วันนี้เข้ามาที่งานนี้
นะฮะ นั่นก็คือ
กูเองเนี่ยแหละ
<laughs> มาเดี๋ยวไปหาสาวก่อนงั้นมารอนี่กัน
อ่าเดี๋ยวเราตรงนี้แหละ
จะเอ๋ จะเอ๋ มึงว่าสาวมันจะเด็ดเหรอวะ เจอ เราต้องหาสาวๆให้กับชายปริศนาไงเพราะว่าถ้า อี พี เนี้ยเราทำดีใช่ไหม อี พี หน้าชายปริศนาอาจจะทำให้เราดีกว่านี้ก็ได้แต่ว่าที่นี่นะสาวสวยน่าจะเยอะนะเหมือนคนเขากำลังแบบเริ่มมาที่งานสวัสดีครับ มาเที่ยวมาเที่ยวงานนานหรือยังครับเนี่ย เพิ่งมาเหรอครับ มากับใครครับเนี่ย
แม่แล้วก็แฟนค่ะ
อ๋อโอ้มางานวันแรกเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาวันแรกเลยอ๋อเที่ยวสนุกนะครับครับจะบอกว่าไปเดทกับเพื่อนหนุ่มไม่ได้ <laughs> อยากได้ทรงแบบแนวแบบสักยี่สิบอัพเลยถ้าต่ำไม่ได้เดี๋ยวตำรวจลงบ้านเองกัน สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายรายการหน่อยได้ไหม เรามาจากช่อง YouTube ช่องละเมอครับถามก่อนว่าชื่ออะไร
แนทค่ะ
ชื่อแนทตอนนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วว้า คือตอนนี้เรากำลังทำรายการเกี่ยวกับว่าหาสาวโสดเพื่อไปเดทกับหนุ่มปริศนาเรามีงบให้ หนึ่งพัน บาทสดสดวันนี้ได้ไหม แล้วก็พรุ่งนี้กลับบ้านไปค่อยค่อยค่อยไม่โสดอะไรเงี้ย <laughs> ขอบคุณมากครับนะขอ IG ได้ไหมขอว่า IG ได้ไหม
N I C H A V W E ค่ะ underscore สองค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผมหมดเลยหนุ่มปริศนา น้องครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนาย
ชื่อนายนายตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด นายมีแฟนหรือยัง สมมติถ้าแบบว่าเราแบบว่ามีหนุ่มปริศนาให้เราแบบว่าเราไปเดทแล้วพี่มีงบให้หนึ่งพันบาทไปไหมสนใจไหม <laughs> จริงพร้อมที่จะไปเจอหนุ่มปริศนาไหมตื่นเต้นไหม เขาหล่อมากคนนี้หล่อมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับสาวปริศนานะครับคุณหนุ่มปริศนา เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณแนะนำตัวเลยครับว่าคุณชื่ออะไรยังไงครับให้เขาให้ฟัง
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อนายค่ะนายเก้า
นายเลขเก้าเหรอ
ใช่
พี่ชอบพี่ชอบนายมากเลยครับ
ชอบเลขเก้า
อ๋อ
เขาชอบเลขเก้าคุณพร้อมที่จะเจอกันหรือยังครับ
พร้อมตั้งแต่บ้านแล้วครับผม
พร้อมจะ <laughs> พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมจะเจอหนุ่มปริศนาคนนี้ยังเกมคือว่าคุณต้องดูแลหนุ่มปริศนานี้แล้วก็จนกว่าใช้งบที่พี่ให้ หนึ่งพัน บาทมันจะหมด โอเคนะ <laughs> ไปงั้นนะพร้อมแล้วไปเจอหนุ่มปริศนากันครับ
해가만 해가만 아, 아,
โอเคครับเดี๋ยวเชิญชายปริศนาครับเชิญมาเลยฮะอ๋อ อ๋อคนนี้ คนนี้เขาจะเป็นคนขี้เล่นนิดนึงขี้เขินขี้เขิน
แด้ ชิคเก้นแฟรงค์ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชิคเก้นแฟรงค์ ชื่อชื่อนาย
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ดย่างสิบแปด
แปดอ่า
เป็นเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยุธยา
โอ้ โสดป่ะครับ
เริ่มไปเดทได้นะครับเดี๋ยวให้คุณชิคเก้นแฟรงค์คุณนาย
ครับ
ไปเดทกันนะครับ
เดี๋ยวให้เขาดูแลผมดีกว่าจริงๆดูแลตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ
อยากดูแลเธอไปทั้งชีวิตอยากดูแลเธอไปทั้งหัวใจ
พอดีว่าพี่ไม่ค่อยมั่นใจอะครับแบบปกติพี่จะต้องแบบ makeup นิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวนายไม่รัก เดี๋ยวนายช่วยปลูกแป้งเราหน่อยได้ไหมอะ ทาเท่าที่นายมีความรักให้กับเราเลย
เอา
รักมากแค่ไหนก็ทามากแค่นั้น
แค่นี้พอ
น้องน่ารักจังเลยอ่ะ
เอาละ
ได้ครับ มีมีความชอบส่วนตัวไหม
ชอบนอน
คือแบบ เนี่ย
ไม่ได้
คือคือจะบอกว่า เราได้ยินเสียงลำไม่ได้ อันนี้คือแบบว่าเราเป็นโรค
เอาเป็นโรค
แต่แต่มือเราหน่อยแต่มือเรา
เทียนนะคะสวยๆแล้วก็พัดแบบนี้นะคะแล้วก็รวมถึงวันนี้นะคะกระเป๋าผ้านะอ่ะและนอกเหนือไปจากนั้นยังไม่พอนะคะพี่ๆค่ะมาตอบคำถามกับเราคนแต่ว่าจะตอบได้ไหมยากพอดีมาเที่ยวงานแต่อยากได้ของมากเลย
แต่มือเรา ไม่งั้นเราหยุดไม่ได้ โอเคหายแล้ว
ตอบได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าด้านในอยู่แล้วค่ะเพราะว่าด้านใน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาแจ
อ้าว
ชอบเต้นไหม
หนูเป็นคนเรียบร้อย
อ่าจะเอาลูกโป่งอ่ะอ่าจะเอาลูกโป่งอ่ะจะเอาลูกโป่งอ่ะอ่าจะเอาลูกโป่งอ่ะจะเอาลูกโป่งอ่ะ
นี่มีเงินหนึ่งพันบาทซื้อได้
ไปเอาลูกโป่งอ่ะ
ซื้อ
ซื้อลูกโป่งให้หน่อย
เอาอุ้ย
อ่า ฟ้องแม่ไม่ซื้อลูกโป่งให้ซื้อให้เขาหน่อยอ่ะอยากได้อ่ะให้ไนท์เลือกให้ให้เขาเลยไปเอกเลือกอันไหน
มาเลือกมาเลือก ได้ สไปเดอร์แมน
ทำไมต้องเป็นสไปเดอร์แมนอ่ะ
พอเท่
หรอยังไง
ใช่ ใช่
I'm Spider-Man
เอาพี่พี่ชอบ
อาชาจะเอาลูกโป่งอาชาชาเออจะฟ้องแม่
เอาอันนี้อันหนึ่ง
จะเอาลูกโป่งอ่ะ กูมาทำอะไรที่นี่
อุ้ยน้องอยากได้แล้ว
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ ได้แล้ว วิน่ารักมากเลยอ่ะฮะอะไร ไม่ให้ชอบกินอะไร
ถ้าของหวานเป็นถังหูลูก
ชอบ ทางหูลู่เหรอที่รักที่รักตรงนู้นของกินเยอะมากเลย
สตรอเบอรี่
เราเรียกเธอที่รัก
ได้ได้หมดเลย
จริงเหรอ
ใช่
คุณ นี่ทางหูลู่จะให้นายเลี้ยง
ได้สองไม้
ได้สองไม้
เอาผสมสองอัน
ที่เลือกของหวานนี่คือ ความรักของเรากำลังจะหวานใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ยอะไร อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอ้โห
เออ ของ
อร่อยไหม
อร่อยหวานมาก
ชอบชอบไหม
ชอบ
ชอบพี่ไหม นายนายเป็นคนแบบชอบผู้ชายชอบชอบคนตลกไหมอ่ะ
ชอบ
อ่ะอย่างสีเหลือง
Yellow
ไม่ใช่สีเหลืองไม่ใช่ yellow
อะไรอ่ะ
สีเหลือง vivo
ฮะ
แล้วอย่างสีเหลืองอ่ะ
สีเหลือง
อ่ะอย่างสีเหลือง
Vivo
มะม่วง
Mango
ไม่ได้ mango ไม่ได้
อะไร
มะม่วงต้องอังโล
อ๋อ
อย่างมะม่วง
อังโล
แล้วมีดล่ะ
มีอะไรอ่ะ
อ่า
อีโต้
มีดไม่ไม่อีโต้มีดแหลมเปียบ
ฮะเค
อย่างมีดล่ะ
แหลมเปียก
โอ้ยตลกจังเลยอ่ะตลกจังเลย อุ้ย เจ๊แขกกูเจอเจ๊แขกอะทุกคนเอ้ยอยากขนมเจ๊แขกอ่ะเขาอยากกินน่ะ
ซื้อ
ขนมนะอยากกินนมนะขนมนะนมนะจะกินขนมอ่ะ
มาสิ
จะกินนมอ่ะ
ยังไม่เก็บอีกเหรอ
จะกินนม
ยังไม่เก็บอีกเหรอ
อย่าใครอย่าใคร
สี่ปีที่แล้วอยากกินอีกใช่ไหม
จะกินนมอ่ะฮะ
เอาเปลี่ยนเมียอีกแล้ว
ไม่ใช่
เมื่อวานไม่ใช่คนนี้
เจ๊
ว่า
เงียบ
เงียบครับ
เงียบปากวันนี้อุตส่าห์มาแล้วเราไม่ได้เจอเจ๊มาสี่ปีแล้ว
อยากกินแบบธรรมดาหรือพิเศษ
ขอแบบพิเศษเลยกลัวอยู่อะกลัว
ไม่น่ากลัวแล้วถ้ามึงกล้าทาแป้งเยอะจากบ้านไม่ต้องกลัวกูแล้วค่ะมึงกลัวน้ำเถอะค่ะ
โอ้ จะกินขนมโคกอ่ะเจ๊
เมื่อกี้อะไรทิมกูอะ
ได้กินขนมโคกจากปากเจ๊แขกครั้งแรกรอรอรอแป๊บนึงนะ
มองอะไรนะ
เดี๋ยว
ทำไมไปชวนมาจากตรงไหนเอาเรื่องจริง
เขาเรียกว่าผมลิขิตเจ๊ ผมลิขิต
ผมลิสกิตกระสู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอกหนู
เธอบอกเราได้ไหมว่าชอบเราตรงไหน เขาชอบผมจริงๆเจ๊
ชอบ
เออ
ขอความจริงไม่ตอแหลค่ะ
คนมันหล่ออ่ะ
แล้วเจชอบเอ้ยแล้วเจชอบไหม
ชอบใคร
ชอบผมไหม
เอาเรื่องจริงเลยไหมก็ ถ้าแบบว่าเงาเงาก็ได้อยู่แต่แบบว่าจริงจังไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะกูกลัวเปิดออกมาใหญ่กว่ามึงไง ถ้าวันนี้กินหมดห้าคู่นะโดยที่แบบว่าไม่ได้พักเหนื่อยอะไรอะเราจะให้เธออะเอาขนมครกไปแจก เอฟ ซี ข้างหน้าเนี่ยห้ากล่อง ได้เรา อ่ะคู่แรกอ้าปาก
อ่ะ
หนึ่งสองสามทำเวลาค่ะ ทำเวลาค่ะทำเวลายังทำเวลาอยู่อันนี้เย็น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 จริงอ่ะกิน กินกินสิเกี๊ยว เกี๊ยวทำเวลาต้องทำเวลาด้วย เกมไงเหมือนตอนเล่นวันเด็กอะเกมอันนี้เย็นอันนี้เย็นทำเวลาอ้ามอ้ามกินเข้าไปกินกินเออเป็นอะไรเจ้าอีกเอาร้อนๆใช่ไหมมันเย็นไปใช่ป่ะเป็นอะไร ก็อยากกินไงไม่ลองละลองสิ ลองสิเกมดูสภาพแฟนตัวเองดิ
อร่อย
อ่าสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปหรือเห็นคลิปนี้นะเดี๋ยววันนี้หนูจะให้เขานะคะแจกขนมครกนะคะให้ผู้ชาย กล่องไปแจกหน้าร้าน
จริงเหรอ
เจ๊โอ้โหเจ๊แขกเคยโกหกเหรอเนี่ยขนมครกไม้กูยังยอมเลย
ขอบคุณครับ แต่เคยกินขนมเจ๊แขกไหม
ไม่เคยค่ะ
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่
ขนมครกของเจ๊แขกไส้ทะลัก
ได้
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกว่าเฮี้ยได้เลย
ได้
อ่ะให้น้องลองชิม เป็นไงบ้าง
อร่อย
เหรอ
อร่อย
ป้อนเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
นะ
อืมความรักของเราครับหวานหวานมากเลยไปปาโป่งกันไหม
ได้
เราอยากเอาตุ๊กตาให้เธอบ้างอ่ะ
พี่ระวังตกตรงนี้นะคะ
อะไรนะต้อง
ระวังสะดุดตรงนี้นะคะ
สะดุดสะดุดรักอะครับ
ใช่ค่ะ
เล่นตลก
ให้อาหารไหม
หรืออยากให้อาหารแพะไหม
ได้ เอาสองคนค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ้าปาก
โอ้ยไม่ใช่ใช่นี่
เอาไว้ น่ารัก
น่ารักใช่ ใคร
เธอน่ารัก เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ได้ อ้าว
ปาตะกร้าได้เลย
ดูแล้ว
อุ้ย มาเองดีกว่า
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พอแล้ว
ผมจะต้องเอาตุ๊กตาให้น้องให้ได้
ปาตะกร้านะคะค่ะไว้ประกอบก่อนได้เลยสามดอกยี่สิบบาทจ้า ผู้หญิงผู้ชายปาด้านในนะคะ
ไปเราไปที่อื่นไงดีกว่า
ได้ เดินดูข้างใน
ไม่ได้อะไรเลยอันนู้นอะไรอ่ะโอ้มีไวกิ้งด้วยอ่ะ
คะ ใช่
โอ้ แต่เราไม่เล่นไวกิ้งนะเราไม่ชอบอ่ะ
แต่เราชอบนะ
จริงไหมเนี่ย
อะไรวะจริง
เล่นจริงไหมเนี่ย
จริง
อ้วกนะเขามีประวัติไม่ดีกับไวกิ้งเท่าไหร่อ้วกไอ้เหี้ยอ้วกยังอ้วกมาแล้วเอกอ้วกไปจ้ะ
โอเค มีอันนี้ด้วย
เหมือนเขาเรียกอะไรอะรถรถห่อเราอยากเล่นรถห่ออ่ะ
โลหะอันนี้อ้วกนะ
ฮะ
อันนี้อ้วกนะ
ไม่อ้วกอันนี้ไม่อ้วกอันนี้ไม่อ้วก กลัวกลัวจังเลยอ่ะ กลัวไหมกลัวไหม
กลัวค่ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ใช่ น่ากลัวกว่าไวกิ้งอีก
จริงเหรอ
ใช่
เขาบอกว่าอ้วกไปเลย
บอกแล้วให้เล่นไวกิ้งดีกว่า
จริงไหมเนี่ย
จริง
อันนี้ไม่อ้วกไวกิ้งอ่อนกว่าเหรอ
ใช่ค่ะ
นายนายทำเป็นรูปหัวใจได้ไหม เย้เสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่โอ้โหเอาเว้ย เอาแล้ว
อุ้ยมีความ
ก็มาดิก็มาดิ
โอ้ย
เฮ้ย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  โอ้ โอ้ my god เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเบาเบาเบา อ้า my god oh my god
ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่
แรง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 โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้วกู กูไม่ไหวแล้ว เล่นอันนี้ดีกว่าอ๋อซื้อมาแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
โอ้ยโอเคเราไปเล่นอะไรเบาๆดีกว่านะฮะทุกคน เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกประทับใจทุกอย่างเลย
ยินดีที่เราได้รู้จักกันนะ
เหมือนกันค่ะ สูงมาก
โอ้ยสูงมากทุกคนโอ้ถ้าชอบครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะจบจบด้วยหัวใจ เอ๊ น่ารักปะล่ะเหมาะปะล่ะ
ซาลามาเกเซเมเคเซ พูดในใจได้เพียงเท่านี้ เอกอยากขอเพียงสักวินาที ให้ได้บอกว่านี่คือรักของเอกอาซีโมเซมาเกสกาซากาบาลามาซาลาเฮ ชาลาเฮ ชาลาโนปิตาชิสุกิยามาฮาโอโยโอเอกเศร้าเสียใจ